สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้ครับ ขอเสียงตบมือให้กับสงขลา FC แล้วก็ทีมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด สงขลา FC ครับ เรามาดูรายชื่อของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับผู้เล่นหมายเลข6ครับนางวิเศษครับ เอาครับเรามาดูเกมไปพร้อมๆกันครับเริ่มนะครับบุกจากซ้ายครับวางยาวๆขึ้นมาครับทางด้านของสงขลา FC เปิด ไม่ดีครับลูกนี้ชลทิศหนูครับนี่ครับ ยกเท้าสูงทั้งคู่กับซีเล่นต่อไปไม่มีอะไรเบิร์นมาจังหวะนี้ไม่ดีกรวิทย์หนุนกลับครั้งเอาครับเซฟาโนยูริให้ไปครับเปิดมาครับด้านซ้ายครับให้ทางด้านของ บีรัมดิยุครับหลุดไปแล้วบีรัมดิยุล็อกเข้าขวาหลุดมาตู้เดียวคนเดียวจ่อแล้วลูกนี้โอ้โห อมรเทพนินน้อยครับอุ้ยซัดด้วยขวาครับเต็มๆครับ 1-0 ครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดขึ้นนำครับอุ้ยในนาทีที่36ครับ สโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดได้ประตูจาก ผู้เล่นหมายเลข 38 อมรเทพนินน้อย ดูครับปูภาพช้าครับจังหวะบีลัมล็อกเข้าขวาเปิดยัดแอสซิสด้วยขวา อุ้ยซัดเต็มข้อครับอุ้ยอมรเทพนินน้อยครับนี่แล้วครับ 1-0 ครับสุดสวยครับลูกนี้ยูรินั้นเปิด สุชาดุนุ่ม สุชานี่รับ สัมปทานหมดนะเตะ ฟรีคิกทุกลูกครับวางยาวขึ้นมา เป้าหมายที่ยูริสอดเข้ามาเอ้าเอายูริโอ้ครับ ลูกนี้ <laughs> ผู้ตัดสินบอกว่ายูรินะไปยืนออฟไซด์ก่อนครับ โอ้ยลูกนี้ถ้าเข้ากับออฟไซด์อยู่ดีครับ ก็เป็นช่วงท้ายๆเกมครับในช่วงเวลาบาดเจ็บครับ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับก็เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับนำอยู่1-0จากอมรเทพนินน้อยครับผู้เล่นหมายเลข38ครับก็เดียวกันครับ เอาครับเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ 1-0 นั้นไม่ใช่สกอร์ในเกมนี้แน่นอนครับดู นี่ครับอนุสรณ์บรมสิทธิ์ตามไปเก็บบอลจังหวะ2ได้ดีครับ ให้อนุสรณ์อีกครั้ง อนุสรณ์หยอดไปให้ก็อุ้ยหลุดดักมาครับเอาครับบีลัมดียุบบีลัมไหลโอ้ยูริยิงยัดติดบล็อกแล้ว ดูจังหวะนี้โอ้ เรียบร้อยครับปฏิภาณปีเสริมสู่สี่ครับโอ้โห สโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 17 ปฏิภาณปิ่นเสริมสุสี เอาละครับอุ้ยปฏิภาณปิ่นเสริมสุดสีครับลูกนี้ครับ โอ้ นี่ครับชลธิศจันทคามต้องการตัวลูกทีมแล้วครับ เสียสมาธินิดเดียวครับจากแดนกลางนี่ครับดูจังหวะยิงครับโอ้โห นี่ครับต้องชมบีลามดียุบด้วยครับหลุดดักกับล้ำหน้าเอาไปได้ครับแล้วกระชากเราไม่เล่นเองครับใจกว้างครับเปิด เอาครับยังอยู่ที่ อนุสรณ์วงศ์สิทธิ์เปิดให้บีลามดียุบบีลามยิงโอ้โหติดอับดุลฟาอีกแล้วครับ โอ้น่าเห็นใจอับดุลฟาครับวันนี้ทำงานหนักมากครับ อย่างดีครับผู้อ้าวผู้สาประตูพลาดแล้วครับจังหวะนี้ตายกูเอาครับหลุดไปไหมจังหวะนี้หลุดไปแล้วครับจังหวะเติมขึ้นมาแล้ว จูเฉาครับโอ้โห สุดยอดครับ ต้องชมครับทางด้านของ บีลัมดียุบครับผู้สาประตูนั้นสกัดพลาดครับบีลัมดียุบสอดเข้าไปแล้วเปิดให้สุชาจุนุ่มยิงด้วยขวาครับ สโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข8สุเชาว์ นุชนุ่ม ชิดนายวงศ์ประเสริฐ และแล้วผู้ตัดสินครับเป่าจบเกมการแข่งขันก็ผลปรากฏว่าแมตช์แรกครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้าน เอาชนะทางด้านของสงขลา FC ไปด้วยสกอร์3-0ครับได้นาทีที่36กับจากอมรเทพนินน้อยแล้วก็ผู้เล่นหมายเลข17จากปฏิภาณปิ่นเสริมสุดศรีแล้วมาปิดท้ายด้วย กับตันกบครับผู้เล่นหมายเลข8สุเชาว์ นุชนุ่มครับ